สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนครับ สวัสดีคนที่ตามนนท์นนทวัฒน์ซานเล้าบันเทิงศิลป์และกับที่ตามทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ วันนี้เราลงเพลงใหม่กับเพลงน้องออมเซนแล้วก็พี่ใบเตยนะครับ วันนี้บรรยากาศเดินกวางขวางนะพี่น้อง เออ กับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับ ลงเพลงศิลปินใหม่แล้วก็ลงลายแดนเซอร์ใหม่นะครับ พฤศจิกา อันนี้พ่วงปากกาปาดอาพ่วงเห็ดอย่างน้อบ่เจอกันหามือก็เป็นงามๆกว่าเก่าวะเป็นงามๆกว่าเก่าวะ
ข้าการร้านอยู่ค่ะ
อันนี้เต้นพระเอกแบงค์นะครับผู้ใดเอาฮะ ได้อะไรกินครับวันนี้ครับ
สุกี้
มีมีกิจกรรมอะไรบ้างต้องบติดข่างกันได้เนาะ
บอบอบอมาหากินหากินแล้ว
เออ
ก็บาทนะครับนี่
ยี่สิบบาทครับพวงขายของ
อันนี้พี่เจนะครับผมผู้จัดการพระเอกแบงค์นะครับ แล้วก็เต็นท์นี้ก็จะเป็นเต็นท์รวมนะครับ เอาคือจะไปจำศีลแต่โม มึงรู้สึกผิดเป็นบ่นี่ <laughs> จำศีลอหย่างมามาเปื่อนเดี๋ยวสุดจำศีล
ไม่แบบว่า
เอ
สภาพนะยอดแบบว่า
อ อันนี้แม่ใบเตยนะครับ
เขาเอิ้นว่าสำนึกตนสำนึกผิด
อันนี้แล้วจอมแจมแล้วก็พระเอกแป้งนะครับ
เอายังบ่ทันแล้วไง
เดี๋ยวเราจะพามาดูพี่ล้าน้อยเปลี่ยนเพลงใหม่ เป็นยังไง อันนี้พระเอกหัวหน้าเรานะครับ
อะไร
ไปไสน่ะ ติดตามติดตามครับติดตาม ติดตามพี่โบ๊ทไป แดนเซอร์กับเปลี่ยนไล่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเพลงใหม่นะครับ
ไปทั่วไปทั่วไปทั่วยังแต่เอาแล้วหัวใจใส่ละบัวเมาแล้วหัวไปทั่วมีงานต้องการเป็นที่แม่สีคนนี้บอกที่หนีงานพอแล้วเจ้าภาพที่เซลที่เซลจบไม่กระซางอันนั้นเด้อละนั่นเด้อนั่นเด้ออันนั้นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อนายเด้อนายเด้อบ่มีตา เจ้ากินเหล้ามันมีบักสีบ้านเอิ้นมาบอกบ่นอนกินเหล้าไปอายุกับพวกที่เมาอาศัย หัวใจตอนนั้นของที่ติดมันเลือดไป บักสีไม่เคยอายใครบักสีไม่เคยอายใครติดนิสัยเรื่องกินของ เรื่องบักสีที่เมาคนนี้คนนี้มันโคตรดีเมาจนขี้เกียจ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 โอ้ยโอ้ยขี้เกียจขี้เมาจนเกียแต่บอกว่าเด็กคอยคนนี้นอนเห็นเด้อละแม่นเดียปากมาคนตายเป็นเราลายเดี๋ยวเดินบอกทางเมื่อวานไปสุขันคอยสิโอลองกินของลูกไก่ไก่กระซาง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 บักสียางเด้อละแม่นบ่ลา
พี่น้องกำลังเข้ามามาเต็มเลยนะครับทุกคนครับ
บ่ลาโอ้ยบ่ลาบ่ลา ไปสู่งานพอต้องการกาเชิญน้ำโมบักสีดูไปเพื่อซื้อบอลเมาแล้วตลอดทำคันหัว ทำคัน หัว
ต่อเพลงไหนนี่ต่อเพลงไหนนี่ ต่อเพลงไหนนี่
ฮะ ไม่รู้อ่ะน่าน่าจะแทนนะ
โอ้
แทนอันนั้นกุหลาบแดง
แทนกุหลาบแดง
ก็บอก
อันนี้เสร็จแล้วนะครับเพลงที่ละ
เข้าไหม
แล้วก็เปลี่ยนประมาณเพลงโซ่ประมาณเพลงโซ่จะเพลงเพลงโซ่ประมาณสามเพลง
ไม่งั้นเราจำนาน
เพลงโซ่สามเพลงนะครับ เอากุหลาบแดง ผู้ชายหรือผู้หญิงเต้น
ผู้ชายสองผู้ชายกับสอง
เอาไม่ติ อีกหนึ่งรอบครับผม
กับอีกเพลงใหม่แล้วยัง มี
มา เราลงมาดูข้างล่าง เบิ่งบรรยากาศ
สีคนมาบอกกะโดเรื่องของดีเมาแต่เศร้าแรงจนจะ
อันนี้เราเข้ามาในเต็นท์นะครับ บรรยากาศตอนนี้เริ่มเย็นๆเนี่ยแล้วครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้ามาในเต็นท์ ตอนนี้น่าจะเดิกๆจะกินข้าวนะครับ ตอนนี้เราจัดของอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อุ้ยหนาคือเหลี่ยมแต่ <laughs> กล่องก็บ่ได้เซ็ตเด้โอ้ยกล่องมานะกระจก นี่ โอเคนะครับทุกคน งั้นเอ่อคลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปก่อนแล้วก็ไปเตรียมของไปอะไรก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายครับ